Travel while sprinting with an assault rifle equipped เพื่อนๆจะต้องวิ่งแบบพุ่งตัวโดยที่ถือปืน assault rifle อยู่ ก่อนอื่นนะคะก็จะต้องไปหาปืน assault rifle ก่อน ในเกมตอนนี้มีทั้งหมด สอง แบบนะคะ และทรายมาเปิดของที่บอลลูนนะคะ ไม่เจอเลยเลยแต่ต้องไปหาที่อื่นก่อน ซีซั่นนี้ดูเหมือนว่าเขาจะลด energy ที่เรามีนะคะ ทำให้การวิ่งแบบพุ่งตัวเนี่ยทำได้ไม่ไกลมากนักนะคะ ก็จะต้องคอยวิ่งวิ่งหยุดหยุดวิ่งวิ่งหยุดหยุดอะไรแบบนี้ไปค่ะ นี่ค่ะเจอแล้วปืน assault rifle อันนี้น่าจะเป็นปืน assault rifle ที่ดีที่สุดที่เคยเล่นมาเลยนะคะทรายชอบเพราะว่ามันยิงง่าย มันมีสโคปที่ไม่ซูมเข้าจนเกินไป แล้วก็ปืนมันไม่ค่อยดีดด้วยนะคะ เวลาที่เราวิ่งเนี่ยมันจะมี energy บอกอยู่กลางหน้าจอ ถ้าเกิดว่า energy หมดนะคะ ก็จะไม่สามารถวิ่งแบบพุ่งตัวได้ การวิ่งแบบพุ่งตัวก็คือการวิ่งแล้วก็กด shift นั่นเอง มันจะวิ่งเร็วกว่าปกติพอสมควรเลยค่ะ แต่ว่าถ้า energy หมดนะคะ มันก็จะวิ่งแบบช้าๆนิดนึง พอ energy เต็มก็กดวิ่งใหม่แค่นี้เองค่ะ อย่าลืมถือปืน assault rifle ไว้ที่มือด้วยนะ